ทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมประเทศลาวถึงไม่พัฒนาถึงเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา แล้วก็ไม่ใส่ใจถนนและก็ประชาชนของตัวเองเลยครับ แล้วเงินที่ได้เขานำเงินไปทำอะไร เรามาฟังชาวเน็ตเขาให้คำตอบกันดีกว่านะครับ
Nice.
คันปากอยากเล่า สวัสดีครับ ทำไมประเทศลาวถึงไม่พัฒนาหรือไม่ใส่ใจถนนเท่าที่ควรครับ และเขานำเงินไปลงอย่างอื่นหมด เพราะอะไรแถมคนระดับสูงในประเทศเขาไม่ค่อยสนใจชีวิตชาวบ้านอีกด้วย เรื่องนี้คำตอบจะเป็นยังไง เรามาฟังชาวเน็ตเขาให้คำตอบกันดีกว่านะครับ ชาวเน็ตท่านนี้บอกว่าไม่ใช่เขาไม่ทำครับ แต่ได้แค่ทำทีละช่วงเท่าที่งบมี พื้นที่เขาขนาดใกล้เคียงไทย แต่ประชากรน้อยกว่า สิบ เท่า ภาษีก็เก็บได้น้อยกว่า ทำให้มีงบในการทำน้อยลงไปด้วยครับ ผมเคยไปเที่ยวลาวอยู่ สมัยนี้ก็นับว่าพัฒนาขึ้นมากแล้วล่ะครับ ความคิดเห็นต่อมาครับ บอกว่าประชากรน้อย เงินก็น้อย แถมมีรายได้เข้าประเทศน้อยอีกด้วย ส่งออกก็น้อยมาก แน่นอนครับ เรื่องของการพัฒนายังไม่ทั่วถึง รายได้ยังน้อยอยู่ คนมาทำงานในไทยเยอะมาก เพราะค่าแรงดีกว่ามาก ต่อมาครับ บอกว่าผลจากการแพ้ในสงครามครั้งนั้น ฝ่ายอเมริกาแพ้เวียดนาม ทำให้เวียดเข้ามาควบคุมประเทศลาวได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอขายทรัพยากรในประเทศได้ คนกลุ่มที่ควบคุมอยู่ เขาก็เอางบไปทำในสิ่งที่เขาจะได้ผลประโยชน์ ปล่อยให้คนลาวพื้นถิ่นที่เป็นประชากรดั้งเดิม อยู่กันไปตามยถากรรม แบบไม่มีการพัฒนา หลายอย่างเลยเป็นแบบนี้ คนเราจริงๆที่หาโอกาสข้ามมาทำงานในฝั่งไทยเท่านั้น ถึงพอจะมีโอกาสพัฒนาชีวิตขึ้นมาได้ ต่อมาครับ เพราะว่า เพราะรัฐบาลเป็นคอมมิวนิสต์ไร้ความสามารถ ลองนึกสภาพหากไทยมีนายกที่ไร้ความสามารถ แต่ไม่สามารถเลือกตั้งใหม่ได้อะไรทำนองนั้น ด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ประชาชนมีปากเหมือนมีตูด จึงง่ายต่อการคอร์รัปชัน ปีก่อนข่าวว่าน้ำมันหายเป็นล้านลิตร แต่ก็จับมือใครดมไม่ได้ สภาพบ้านเมืองขาดการพัฒนา จนเป็นเหตุให้สมองไหล คนยุคใหม่ไหลมาทำงานที่ไทย รัฐบาลก็พยายามเสื่อมให้เกิดความเกลียดชังระหว่างไทยและลาว กลัวจะมีคนฝักใฝ่เสรีจนตัวเองเสียอำนาจ โดยรวมน่าสงสาร แต่เราคงพูดอะไรมากไม่ได้ ต่อมาครับบอกว่าผมว่าไม่ใช่ไม่พัฒนาหรอก แต่งบมันน้อย จะมาใส่ถนนแล้วงบอย่างอื่นก็คงไม่พอ เพราะเศรษฐกิจเขาไม่ดีหรือเปล่าคะ ปัญหาการบริหารภายในและภูมิประเทศที่ยากแก่การพัฒนา อาจจะงบน้อย ระบบการปกครองก็ไม่อำนวยด้วย ต่อมาครับก็บอกว่าหลายปัจจัยค่ะ คนน้อย งบน้อย ภูมิประเทศ การบริหาร และเศรษฐกิจ คำถามแบบนี้ก็ตอบให้ตรงใจยาก ถ้าจะตอบแบบฟันธงก็ตอบว่าคอร์รัปชัน ปัจจุบันถนนในลาวจำนวนมากเป็นลูกรัง สะพานเป็นสะพานแบริ่ง แล้วเงินไปไหนก็ตอบง่ายๆว่าอยู่ที่ไหนสักแห่ง แต่อย่าให้ลงรายละเอียดเลย เมื่อเงินมันมีน้อยก็ยกให้คนชาติอื่นทำแทน เช่น เขตพิเศษสามเหลี่ยมทองคำ ถนนมอเตอร์เวย์ไปวังเวียง รถไฟไปจีน ตลอดจนถนนและหลายตึกในเขตกำแพงนคร ความคิดเห็นต่อมานะครับ บอกว่า ลาวยังเป็นประเทศที่เศรษฐกิจพึ่งพาตัวเองยังไม่ได้ ภาษีไม่รู้จะไปเก็บกับใคร ในเมื่อยังคอร์รัปชัน เลี่ยงภาษีกันอยู่ จุดเด่นเริ่มเป็นจุดด้อย เอาจุดเด่นมาขายให้ต่างชาติกินไปยาวๆ เก้าสิบ ปี และเอาเงินที่ขายได้มาใช้หนี้ต่างชาติ คิดเอาว่าเมื่อไรจะพัฒนาเองได้ เจริญแค่คนรวย คนจนโดนกดขี่ ไม่มีสวัสดิการแห่งรัฐที่จะทำให้คนลาวลืมตาอ้าปากได้ แม้กระทั่งประกันสุขภาพก็ไม่ทั่วถึง ต่อมาครับก็บอกอีกว่า งบคงไม่พอ หรือพูดง่ายๆ ก็ไม่มีเงินนั่นแหละครับ ส่วนที่เราเห็นว่าสร้างอย่างอื่นนู่นนี่นั่น ก็เงินทุนของประเทศอื่นครับ เขาก็มาเสนอลงทุน แลกกับอะไรบางอย่าง อย่างเช่นรถไฟความเร็วสูงของจีน จีนก็มาลงเงินให้แลกกับได้ใช้พื้นที่รอบเขตบางไปฟรีๆ เกินหนึ่งชั่วอายุคนเลยทีเดียว ก็กลายเป็นว่าประเทศต้องลงทุนตามสิ่งที่เจ้าของเงินมาเสนอนั้น ส่วนรัฐบาลถึงอยากจะทำแต่ก็ไม่มีเงิน ไม่มีงบเป็นของตัวเองก็ทำอะไรไม่ได้ ท่านต่อมาครับบอกว่าปราชญ์เคยพูดว่าบ้านเมืองใด ผู้คนไม่สามารถท้วงติงในสิ่งที่ผิดได้ และหากต้องแลกด้วยชีวิต แม้พูดเล็กน้อย บ้านเมืองนั้นย่อมล่มสลายไปเป็นธรรมดา ความคิดต่อมาครับบอกว่า ความจริงที่น่าตกใจก็คือ คนลาวที่จบป หก ถือว่าการศึกษาสูงมากๆ สำหรับชาวลาวโดยทั่วไป การศึกษาที่สูงกว่านี้มีน้อยมากๆ พวกเขาเล่าให้ฟังว่าจะเรียนหรือไม่เรียนก็ได้ ภาครัฐไม่เคยบังคับ นี่กระมังที่ทำให้การมอมเมาให้คนลาวเชื่อฟังของผู้มีอำนาจจึงทำได้ง่าย ต่อมาครับบอกว่าไม่ได้ด้อยเรื่องการพัฒนาวัตถุภายนอกอย่างเดียว หลายคนยังด้อยการพัฒนาด้านสติปัญญาและสภาพจิตใจด้วย โดยเฉพาะเขมรนี้อาการหนักสุด ทุกวันนี้ก็ยังสงสัยว่าฝรั่งเศสเลี้ยงดูสองประเทศนี้ยังไง ผลผลิตถึงออกมาเป็นอย่างทุกวันนี้ ประเทศเจ้าอาณานิคมมีหรือที่จะเลี้ยงดูประเทศในอาณานิคมให้ฉลาดพัฒนาก้าวหน้า ยิ่งฉลาดก็ยิ่งปกครองยาก ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าประเทศจะพัฒนาได้ คนในประเทศต้องได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศนั้นๆ เมื่อก่อนประเทศไทยเราก็ยังไม่มีการพัฒนาเหมือนกัน แต่พอผู้นำในประเทศเห็นความสำคัญของการศึกษา ก็เลยทำให้เด็กๆในประเทศต้องจบการศึกษาขั้นพื้นฐานในประเทศ กว่าประเทศไทยจะมาได้ถึงทุกวันนี้ต้องต่อสู้อะไรมาบ้าง เด็กรุ่นใหม่คงไม่สนใจว่าบรรพบุรุษเราลำบากแค่ไหน กว่าจะพาประเทศเจริญมาได้ขนาดนี้ สาเหตุที่ทำให้ประเทศลาวไม่พัฒนาด้อยพัฒนาก็คงอยู่ที่ผู้นำของประเทศนั่นแหละครับ จะพาไปในทางทิศทางไหน จะอยู่กับที่หรือจะเดินต่อไปข้างหน้า มีหลายสาเหตุ ประเทศไทยถือว่าโชคดีที่มีผู้นำที่ดีที่จะคิดจะพอเดินไปข้างหน้า เพื่อความเจริญและความเป็นอยู่ ที่แท้ก็อยู่ที่ผู้นำนั่นแหละครับ ความเขียนต่อมาครับ บอกว่าที่จริงแล้วประเทศลาวไม่ใช่ประเทศที่ด้อยพัฒนาหรอกนะครับ แต่เป็นประเทศที่กำลังพัฒนานั่นเอง ความเขียนต่อมาครับบอกว่าลาวและกัมพูชาไม่ใช่ประเทศด้อยพัฒนา แต่เป็นประเทศที่ไม่ยอมพัฒนามากกว่า ตั้งแต่เอาคอมมิวนิสต์เวียดนามมายึดประเทศ ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึงปัจจุบันก็ไม่มีการพัฒนาประเทศของตัวเองเลย ยังไม่แตกต่างจากพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นยังไงบ้างล่ะครับ ทุกคนได้ฟังแล้ว รู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าทำไมลาวถึงไม่พัฒนาหรือไม่ใส่ใจถนนเท่าที่ควรเลยครับ แล้วทุกคนนะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้กับรายการคันปากอยากเล่าด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ